ก็มึงคิดยังไงกับการที่แบบว่าเรานั่งอยู่ดีๆแล้วน้ำมันก็พรุ่งนี้พอพรุ่งนี้แม่งน้ำก็ท่วมบนบ้านเลยว่าคิดยังไงวะ อ้าวไอ้เชี่ยดิ
แบบนี้บ้านมึงก็น่าจะขึ้นเยอะมากเลย
เหี้ยอะไรวะไอ้นางโง่ แล้วก็มึงดูฟองอากาศ
ไปอ่ะ นี่เรื่องตรงขนาด
ก็ฟองอากาศ
ไม่ได้วางสะพานเหรอ
เพื่อ ไอ้เหี้ยน้ำเน่าไอ้สัส
ไหลไปแล้ว
ก๊อฟกินโกโก้วะก๊อฟกิน
ไปถึงแล้ว
ไม่ถึงแล้วไอ้เหี้ยมันจะไม่ถึงได้ไงวะ เยี่ยเยี่ยนี่เยี่ยม <laughs>
นี่พิสูจน์ได้เลยว่าลมแรงมากมึงดูไอ้เหี้ยนี่ปิวตลอดเลย
เสื้อกูเนี่ย ปิวแรงมาก
ไปทางอื่นดีกว่า เดี๋ยว
ไอ้ก๊อฟมีนี่ด้วยก๊อฟมีเชือกทอด้วย
ไปเร็วรู้สึกว่าสังกะสีน่าจะปิวแล้ว
อู้มไอ้เหี้ยลง
ไป ทีนี้จะมาพูดกันว่า ลมมันแรงเขาเปิดได้อีกแต่ลมอ่ะเดี๋ยว
กูว่าคลิปนี้เสียงลมเต็มแน่เลย
Amazing สุดเลย ไม่พอเสื้อกูตั้งตลอดเลยลมเนี่ย
ไอ้ลมเวน โอ้ย
ตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะลมมันนู้น
ไอ้ป่าก็ป่าสมุนไพรเว้ย
ตัวไหล
อยู่มะม่วงเหรอ
เนี่ยมันเกิด เอาไม่ใช่เอาแม่งมีกอไผ่ผสมด้วย
มะม่วงพ่อใบงี้เหรอ ฮะก๊อฟ
ไม่รู้สามอย่างเลยเลยไอ้สัตว์
มะม่วงพ่อใบงี้เหรอวะ
ไปดีกว่าไปเจอตัวเหี้ย
แต่ตัวเหี้ย
แต่ตัวเหี้ยจริงมันก็ไม่ฆ่าคนหรอก แต่เขาบอกว่าหางมันฟาดแรงมากแต่ว่าทำคนตายเลย
ขนาดนั้นเลย
กูก็แบบโอ้โหเหี้ย แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเจอคนมันก็วิ่งหนีแล้ว
เออมันเป็นเหี้ยอะไร
เรื่องสาร
เพราะมันกลัวเพราะอะไรวะมัน
อุ้ยดีโม
อะไร
มันแค่ตัวสีฟ้าดีโม
โอ้มึงดูน้ำนี่สิ
ดีโมเมื่อกี้มีกล้ามกินได้แล้วด้วยเว้ย
โอ้
มาดูเว้ยตัวเนี้ยไม่เน่าไม่เน่ามันก็โตมันเบลเลอร์แหละ
ก๊อฟเจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
ไม่เชื่อ
<laughs> ไอ้สัตว์เชื่อไอ้เหี้ยอะไร
ฟองมาแสดงว่ามีสัตว์
เออฟองเหี้ยวะ
แสดงว่ามีสัตว์อยู่ข้างในนะ
เอ้ยน้ำนี่ทำให้กูนึกถึงเจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่ปัญญาออ โอ้แม่งน้ำเต็มเลยก๊อฟ
แค่ปอย นั่นนกฮูกหรืออะไรอะ
ไอ้ก๊อฟมึงดูแถวๆนี้อาจจะเจอปลาเน่าก็ได้นะเว้ยปลาเน่าแม่งชอบเกยตื้นแถวนี้เลย
ปลาบูทอง
ปลาบูทอง
ไม่ทำเล่นนะโอ้ มันถ่ายเหี้ยอะไร
ถ่ายน้ำมั้งไอ้เหี้ย
ไม่รองเท้ากูเปียกแล้ว
อ้ายโง่
ทากาวเอง
แล้วมึงจะเดินไปไหนเนี่ยก๊อฟ
กูเชื่อไหมโคตรยาวตรงนั้นมึงเห็นป่ะ
เห็นแล้วนั่นไง
กูพอมาจริงนะเดี๋ยวต้องมาเอา เดินด้วย
รอกูก่อน
ไม่ใช่ว่าที่กับดักของจริงเว้ยเพราะตอนที่เราเดินมามันมีแต่หนามเพราะนั้นตอนหนีน้ำมันก็มองไม่เห็น
มันคือกับดักเว้ย
ถ้าคนเดินก็น่าจะแบบ
อาจจะเป็นไอ้กับดักลอยน้ำไงก๊อฟ
ป่านนี้ไม่น่าว่างร่างกาย
เดี๋ยวมึงรอตากล้องก่อนไอ้สัส
เดินไปนี่ วิ่งหน่อย
จะรีบไปไหนแต่กล้องสั่น เชียดีหันมามองกล้องทำหน้าเออ นี่มึงจะพากูเดินไปไหนนะ เราจะไม่ยุ่งนะฮะเราจะไม่ยุ่งนะฮะ
เดี๋ยวถ่ายไปเลย เดี๋ยวติดกล้อง เดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์
โอจี ไม่กูยังไม่ได้ถ่าย
ปวดหลังมากอะแก่แล้ว
เนี่ยปวดหลังอะ เชียแล้วบอกเดินแค่นี้ ก็มึงจำหลุมน้ำมันได้ปะ
อยู่ตรงนู้น
ถ้าเดินไปแล้วมันบุ๋มลงไปแล้วก็กูบอกเลย
ไม่บุกมันจะหนาม แต่นี่ดูทรายสวยมาก
โอ้ลมแรงมากลมแรงมากหืออาณาเขตเป็นข้าเกียรติท่าน
ไม่มองเลยถ้ากูมีบ้านตัวนี้เดี๋ยวกูโชว์ให้ดูมันเนี่ย
ก๊
มันสูงมากอะ
อฟ ข้าไม่ชอบทรายเพราะมันร่วน
ที่น้ำแรงมาก
โอ้แรงมากโอ้ก๊อฟดู อะไรกัน
พัดหน่อยจ้ะ อยากเย็น
นี่มันอะไรกัน
เฮ้ยเชี่ย ตกใจหมดไอ้
ไอ้เหี้ยลากไปแดกไอ้สัตว์
พูดอย่าง ลบ ต้องปีนอย่างนั้นแหละ
เออจะได้มองเห็น
ไปดูทรายสวรรค์
มึงระวังไอ้เหี้ยโผล่นะเว้ย
เหรอเจอมันก็วิ่งอยู่วะวิ่งเลยหาพ่อ
คลิปนี้เราจะไม่เน้นคอนเทนต์จะเน้นถ่ายไปเรื่อย
เมสาระ
ๆมึงบอกสาระแต่กูยังไม่เห็นสาระไอ้เหี้ยที่มึงให้เลย
รู้ไหมกูไม่รู้ว่าคือนกอะไรเหมือนกัน
ไอ้สัตว์ ไม่รู้ว่ามึงจะพูดหาโว
พูดไปยังไม่ได้ยินเลยเป็นดวงจันทร์จัด
อาจจะไม่ได้ยินนะลมดังจัดเลย
แล้วก็สวย
เลือดเหี้ยโอ้สายนางฟ้า
แต่ขุดไปนิดเดียวมันก็อันนี้ได้เป็นทรายแล้ว
แล้วไอ้เหี้ยแล้วทำไมตีมึงมีแต่ทราย ตีกูไม่เห็นเป็นทรายเลย
ครับ
โอ้ลมแรงมากดูคลื่น
มาแล้ว
ซูมให้ดูกันเลยคลื่นแรงมากโอ้ยเหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์ดิ
ดังมาก เรื่องใส่เท้า
รอก่อนตากล้องยังไม่ได้ใส่รองเท้า เชี่ยดิ
เจ็บมือไอ้เหี้ย
หายควาย
เก็บก้อนหินไปโชว์วิจารบางก้อน
เจอกระเชอทำไงวะ
โอ้ยเหี้ย บาดมือ
เดี๋ยวก็
วันว่างๆก็เดินเล่นไปไม่มีงานบ้านสบาย
ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่าโรงเรียนเปิดก็ต้องลำบากนิดนึง ไอ้ก็ไปดูกำแพงให้ท่านกันดีกว่า ตามมาตามมา
เฮ้ยน้ำก็โอ้โหขึ้นเยอะดิไปดูกัน ไปนะคะเดี๋ยว react หน่อย
เรียกไอ้ก๊อฟโดดไปเลย โดดลงไปเลยเอ๊ะ ฮ่าอย่า เอาไม่ตายเหรอ เอาก็ไม่ตายเหรอ เอาหลุมมันลึกจะไม่ลึกนี่หว่า
โอ้ยยังขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเหี้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ขึ้นไม่ได้ โอ้ย
อ๋อ มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ช่วยเหรอ
ขึ้นสักทีอ่ะ อันนี้จะไม่เรียกซะแล้ว
เออไปดูกัน โดนถูกแล้วพัน
นั่นไม่ใช่รอยล้อว่าจะเป็นรอยพญานาคเว้ย
ติดกันลื่นด้วยเหรอ
ไฟพญานาคติดล้อไป
ตรงนั้นเป็นเล่นน้ำที่น้ำเขียวขจีตอนนี้ลูกออสก็กระจาย
เออ
เฮ้ยตรงนี้แม่งสุดแล้ว ตรงนั้นมันก็ตายโดเรมอนเราก็น่าจะหาไปแล้ว เพื่อนตายแหละรองเท้ากูน่าจะขาดแล้ว
คันหัวกันเลยทีเดียว
เปล่า กูไม่อยากให้มันเปื้อน เพราะมือกูเปื้อนกูก็เลยห้ามนี้
<laughs> แล้วมึงไปไหนต่อนะ
แล้วมันทำไมหินตรงนี้โดนกบหมดเลยวะดูดิ แถวซามากบวะดูดิ เนี่ยตรงนี้เป็นร่องอ่ะดูดิตรงนี้มันเป็นหินหมดเลยนะ
ประวัติศาสตร์เปล่าที่ประวัติศาสตร์เปล่าหินเต็มเลยโอ้ ไอ้เชี่ย
ทางนี้เราจะไกลมากเลยมองแทบไม่เห็นเลย
นี่ไง นี่ ป๊อกเขาให้
ไปดูนะครับแล้วก็
หยิบไปปลาสักก้อน
ไปถ่ายที่บ้านคุณผู้ท่านผู้ชมคนหนึ่งนะ ไปนู่นเลยไหมคุณเห็นทางไกลไหม
อันนั้นกำแพงไฮทันไอ้ติดตาม EP 2ก๊อป
กำแพงท่าน
EP นึงยังไม่ไปเลยก๊อป เอาขอ20ไลค์เดี๋ยวไปฝั่งโน้นให้แต่ฝั่งโน้น โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยลมแรงมากอาจจะได้ยินเสียงแค่เสียงลมก็ได้นะเว้ย
มารู้แล้ว
เป็นไปได้นะเว้ยอาจจะยินแค่เสียงลม
รู้แล้ว
อะไร
รู้อะไรไหมเนี่ย
ไหนไหนลูกมึงอ่ะ
เมื่อกี้
อย่าก็อย่าพูดนะอาจจะเป็นงูก็ได้นะ
ก็ปกที่หายเลย
ไอ้เหี้ยต้นเหี้ยนะ
ล้างมือแป๊บ
ตอม <laughs>
มามดแดงเนี่ย
ตอมโอ้โหวิธีคนป่าก็ วิธีคนป่า
ล้างมือเฉยเหี้ยพูดมาก
<laughs> ล้างดีๆโลกประจำ โอ้ยกูไหลกูไหลกูไหล
ถอดแมสดีกว่า ไม่มีกระเป๋าวะ
โอ้มึงดูดิครับมึงดูชาวประมงคนนั้นสิ ชาวประมงคนนั้นกำลังหาปลาอยู่นะ
มองอะ
ไม่ต้องมองครับไปก็ไปกันเถอะ
เฮ้ยเล่นก่อน
โอ้พระอาทิตย์แสบตามาก
ไปเล่นเลย
โอ้โหกูถ่ายท้องฟ้าแม่ง
ขอเล่นก่อนดีกว่า
โอ้ก๊อฟแสบตามาก ก๊อฟมึงทำอะไรน่ะ
เล่นบ้าง
ไปแล้วนะก๊อฟ
แป๊บ
ถ่ายท้องฟ้าแม่งเลย
โอ้มันได้แค่2เด้งไง น้ำมันแรงเมื่อกี้
ไปได้แล้วนะ
แป๊บนึงอ้ายหินแตก กูได้เสียงโทรศัพท์ไหมวะ ดื้อเลย แล้วกดเครื่องมาแล้ว
นี่ดิเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย หายตัวเห็นไหม้
โอ ไกลมาก
มันไม่ได้ไกลเมื่อกี้มัน
เอาละครับเอาละครับมันถึงเวลาอันสมควรแล้วขอท่าปิดคลิปหน่อยดิ
เอาท้า ไอ้ก้อนมา
ขอท่าปิดคลิปดีๆเร็ว
ก็ถ่ายนี่
ขอท่าปิดคลิปเอ้ย
เพื่อน
<laughs> เปิดแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
โอ้ย